ไม่ใส่เจมส์รวยมากค่ะแล้วบอกอย่ามาเรียกยกน้ำชาด้วย
แต่เราเป็นแอนทองประสมนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรับเกียรติแอนมาก อย่าเลยให้เขาเป็น ผู้ชายสาธารณะให้พวกเราชื่นชมไปอย่างนี้ดีกว่าสะเทือนใจไม่อยากให้เขาเป็นของใครค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องสะใภ้
น้องสะใภ้
มานั่งหลบมุมอยู่ตรงนั้นเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเรียนเชิญมาช่วยสาธิตการแต่งตัวนี่นะก็ไม่ยอมคือแกล้งนางนิดหน่อย
ก็ปกติก็ต้องออกคู่แฟนนี่มาออกคู่แม่
ใช่ค่ะมากับแม่เลย
ว้าย
ไม่ใส่ ไม่มี
เอาทำไมไม่ใส่
เจมส์รวยมาก
แต่เขาเป็นเพื่อนวิ่งของเราทุกเช้านะเขาไปถึง
เขามีสิทธิ์เขาเป็นน้องที่ต้องดูแลแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคงไม่ใส่เลยอะไรเงี้ย
คือประกาศตรงนี้เลยว่าจะไม่ใส่
ไม่ใส่ก็คือไปงานก็เป็นการให้เกียรติน้องเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกอย่ามาเรียกยกน้ำชาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องเรียกไม่ต้องให้เกียรติกันก็ได้อะไรเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าไม่มีซองให้
ไม่มีซองให้อะไรเงี้ยหมดไปกับคิมหมดแล้ว
กลัวจะกลัวจะโดนโดนทวงไหมครับพี่
คือตั้งแต่งานนั้นนะแอนไม่กล้าพลาดในการพูดอะไรออกไปอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าบอกเลยว่าตัวเองจะใส่หรือไม่ใส่เพราะเดี๋ยวแบบโดนจับจ้องอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องรักทุกคนรวยมากนะ เขาคงไม่ต้องการอะไรจากแอนแล้วแหละยายงยาย่าก็คงไม่เอาอ่ะแอนว่าเขาคงไม่เอาอ่ะนะ
เออแต่ถ้าไปถามทุกคนทุกคนรู้สึกว่าคาดหวังนะ
ก็ว่าเออ
บอกว่าเป็นเหมือนเงินขวัญถุงในการสร้างครอบครัวของเขา
เขาอาจจะใส่สักแบบเออสองร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สองร้อยพันเลยเหรอ
สองร้อยพันหนึ่งก็บอกเงินขวัญถุงมันก็ได้อยู่ไง
แต่เราเป็นแอนทองประสมนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรับเกียรติแอนมาก ขออยู่นิ่งๆ โอ้โหไม่กล้าเดาเลยค่ะเดี๋ยวผิดโผ
เดี๋ยวไม่
ตอนนี้คือเดาใจแต่ละคนไม่ได้เลยอ่ะทุกคนดูแบบว่า ready มากอะไรเงี้ยพร้อมแล้ว
แซงทางโค้ง
ใช่กลัวจะมีเดี๋ยวแบบใครแซงขึ้นมาแล้วแอนเงิบเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นรุ่นน้องแต่งหมดแล้วอะตอนนี้ไม่ต้องเรียกจะไปรับดอกมงดอกไม้ด้วยไม่ต้องเรียกพี่อะไร
ไม่ต้องเรียกเลย
ไม่ต้องให้เกียรติพี่ขนาดนั้น
ก็นั่งอยู่บนโต๊ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พออะไรเงี้ย
โอ้โห
เพราะแต่ก่อนแต่ก่อนมันใช่ค่ะเหมือนแต่ก่อนคนชอบเรียกให้ไปรับดอกไม้แบบคิดว่าลุ้นอะไรจะเป็นเราบอกว่ายังไม่ต้องรีบแบบเชิญน้องๆก่อนเลย
ให้มอบให้เลย
มอบไปเลย ก็เชิญน้องๆไปก่อนเลย
จริงๆมันมีบทในใจที่เรารู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ยต้องเป็นซันนี่อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ในอดีตมีค่ะแต่พอ
อ่า
ตอนนี้ไม่มี
ในอดีตมีคือหมายความว่าเราคิดให้เราคิดคิดถึงเขาอะไรเงี้ยเราแอบไปถามเขาไม่สะดวกเล่นหมายถึงว่าเขาติดงานเราก็เลยต้องพับโปรเจกต์ไป
เออ อ่า
หรือต้องมีคิวให้ลูกเขาด้วยลูกแมวเขาด้วยครับ
แทรกได้ เดี๋ยวรับเลี้ยงได้ค่ะที่บ้านมีพี่เลี้ยงรับเลี้ยงแมวให้
เออ
เราก็เลี้ยงหมาอะไรอย่าง
จะทำทุกอย่างเพื่อให้ทำงานของผู้ชายคนนี้
ใช่บอกเลยเอาแมวมาฝากเขาก็อยากมาบ้านแอนนะคะมาดูสถานที่ว่าแบบว่าสามารถเลี้ยงแมวเขาได้ไหมเอาแมวเขามาเล่นได้ไหม
เริ่มจากการแบบภาพทางแมว
มาดูตลาดที่แล้วเหรอ
แอนก็เชิญแล้วให้มาที่บ้าน อืมอย่าเลยให้เขาเป็น ผู้ชายสาธารณะให้พวกเราชื่นชมไปอย่างนี้ดีกว่าอย่าให้เขามีคู่เลยใจไม่ดี
เออ อุ้ย
สะเทือนใจเหรอ
สะเทือนใจไม่อยากให้เขาเป็นของใคร
โอ้ยเอ็นดูจังอ่ะไม่ได้มีเมียแล้วแหละ
เออไม่อยากให้เขาเป็นของใคร ไม่ได้มีเมียแล้วทุกคนรักเขา